สาวนิตพลาญชัย
แม่นหยัง
ช่องผ่านไปช่อง YouTube อ่ะ
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว คนติดตามอิหยังก็ครบแล้ว
แม่น ครบเบิดแล้วเดี๋ยวนี้
ชั่วโมงครบไป
ครบเบิดแล้ว
ได้เงินนำเขาแล้วแม่นบ่
บ่ทันได้ได้ล่ะท่าเงินท่ารหัสพินอยู่นี่ล่ะ
เอ้าบ่ทันได้เงินบ่
บ่
มีบัดนี้ได้รหัสพินไป
บ่รหัสพินก็บ่ทันได้ได้
เขาไปเช็คไปเขาส่งรหัสพินมาให้ไป
ไปเช็คเรียบร้อยเบิดแล้วเขาส่งมาให้แล้ว
เขาส่งมาให้แล้ว
3 อาทิตย์ล่ะ
แต่ว่ารหัสพินบ่ทันได้มาฮอดบ้าน
บ่ทันได้มาฮอด
เดี๋ยวนี้เลยบ่ได้เงินนำเขา
บ่
เฮ็ดผ่านหมดแล้ว
แม่น
เงิน YouTube บ่เข้า
บ่ได้แล้ว
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ใช้เงินนำเขาบาดนี้
สิไปติดต่อแล้วมื้อนี้ล่ะเดี๋ยวนี้ล่ะ
ติดต่อไสล่ะบัดนี้
ติดต่อพุ่นแล้วเจ้าหน้าที่ ไปรษณีย์พุ่นแล้ว
ติดต่อไปรษณีย์
แม่น
หามันตกค้างไปรษณีย์จั่งซี้บ่
แม่น
ป๊าดแต่ละตนสาวนิตพลาญชัยแท้พี่น้องเฮ็ด YouTube มา3 เดือนผ่านตั้งแต่เดือนแรกตอนนี้เงินบ่ทันได้ได้เอาสู้ๆคือเก่าล่ะเพลงใดมันบ่ได้เนาะนี่ล่ะเพิ่นว่าโอ้
ได้นำหมู่ สิไปติดต่อ สิไปติดต่อคนปกติอันก็สิมีพ่อใหญ่หนึ่งได้มาส่ง อันไปรษณีย์แม่นแต่ว่าก็บ่เห็นมาว่าจั่งใด
ไปรษณีย์เห็นบ่
ก็ท่าโดนแล้วเดะเดี๋ยวนี้
ช่องผ่านแล้วพี่น้องช่องสาวนิตพลาญชัยก็ได้แต่ว่าหั้งบ่ได้เงิน บ่ได้เงินเพราะว่า รอรหัสพิน
แม่น
รอรหัสพินมันต้องเอารหัสพินไปกรอกก่อนเนาะ
แม่น
อันนี้เพิ่นบ่ส่งเพิ่นส่งรหัสพินมาให้แล้วแต่ว่าหั้งบ่ทันมาฮอดบ้าน
บ่
มันตกค้างอยู่ไปรษณีย์บ่
ยังว่า
เพลงใดบัดนี้แต่ละตนแท้พี่น้องสาวนิตพลาญชัย
ฮัลโหลยาย อันบ้านเลขที่ เท่าไหร่นี่70หลังไหน นะข้างในนั่นบ่ โอ้ย เอาเอกสารเอาไปรษณีย์นี่แหละมาส่งนั่นน่ะ ให้อยู่บ่มีหมาเนาะ <coughs> เขาได้ถามแน่ บ้านเลขที่70คุณนิตยา นิตยา แม่นโตบ่
แม่นแม่นจ้า
ตรงเด้อหมู่ตรงหมู่8 โอเค
แม่น แม่นยังพ่อใหญ่
อ่ะ ซ่องป้าป้า
โอ้ย คนละดีใจเบิดพ่อใหญ่
ป้าป้า หาเงินอันนี่
อืม
หาเงินอันซื้ออันดอกบัวให้เจ้าแม่กวนอิม
อืม
ดอกเก่ามันแตก
อันบ่มีอันอื่นอีกบ่
มี
อันใดอีก
ถามถึงมองแล้ว
อันใดอีก
อันนี้สมาคมเตือนมาทางสุดท้ายแล้วด่วนที่สุด ให้สำเร็จ
โอ้พอไปแม่นแม่น
พอสูบ่เออสมาคมคืออันเตือนครั้งสุดท้าย
โอ้ อ๋อบ่มีอีกบ่พ่อใหญ่
ฮะ
บ่มีอีกติ ใบจังซี่ล่ะ
บ่เห็นนะเป็นอย่างมึงสิหาอย่าง
ใบอันข่อยทาเอเซนได้แล้วนี่ ถ้ารหัสพิน YouTube เออฮู้จักบ่
เอเซน โอ้ย เป็นหูปจังไหน
เป็นจั่งใด ภาษาอังกฤษล้วนๆแม่น
Google ตีกลับเบิดเหรอ
Google เอ้าคือว่าจั่งซั้น
กูอ่านบ่ออก
โอ้ยพ่อใหญ่
มันเป็นภาษาอังกฤษ
เฮ็ดได้บัดนี้เขาต้องไปติดต่อใส่บัดนี้
เจ้า ฮะ ติดต่อใส่ตี เดี๋ยวกูลื้อเบิ่งอีกเทีนึงก่อนเด้อ
เวลาถามมาโดนเหรอเด่น
เกิดจังสี่ป่ะ
แม่โอ้ยพ่อใหญ่
ผมเป็นอย่างนี้อีก อย่างนี้นี่มันเป็นอย่างไงนี่
แม่อันนี้ล่ะ Google Esarn นี่อุ้ยขอถามมาโดนนะ
อันนี้บอกเนี่ยมึงหา
อุ้ยโอ้ยขนสั้นขนสั้น
มันเป็นจังไหนก่อนมันได้เงินสมัครกันได้ใบนี่
นี่แล้ว มาแต่ไสนี่มาเลเซียโอ้
กูอ่านซื้อกันน่ะ
อุ้ยพ่อใหญ่คน
NITAYA มาดูแล้ว
เอา
กูเอาทิม
เอาคือว่าดังสั่น
กูอ่านบ่ออก
เอาพ่อใหญ่นี่
แม่ของมึงแค่เด้อ
มันเจ้าอยู่บ้านใด
ฮะ
เจ้าอยู่บ้านใด
โอ้โสตก
ไปสนีแนวใด โสคือตกใจพี่น้อง
ยางกับหัวได้ยังนี่ ซึ่งสิไปเกี่ยวหญ้าหญ้าคือหยังไปสนีไทย
มาดีใจ บานนี่จะได้เงินนะบานนี่ จะได้เงินแล้วพ่อใหญ่
โอ้ทานจังสี่บ่
แม่น
ซื้อเห็นจังสี่ได้ดีบ่
พ่อใหญ่มันคือซ่องเก่าแท้
ฮะ
คือซ่องเก่าค่ะแท้พ่อใหญ่
โอ้ยบริการทุกระดับประทับใจเนาะ
โอ้
ไปเกี่ยวหญ้ากูก็ไปนำ กูเห็นงานต้องมาหอดลูกค้า อย่าบอกเด้อกูสิเมีย ก็ดีใจนำเด้อล่ะเด้อ
โชคดี
เออ
พ่อใหญ่อย่าเพิ่ม
นี่ยัง
ยางรถเจ้าคือแปรแท้
เอามันหัว
<laughs> เจ้าเอามาเฮ็ดหยังค่ะเจ้าคือว่าไปเปลี่ยนยางมันซะก่อน
อ๋อกูฟ้าวกูเอามาให้หมาถามซื่อๆนี่ล่ะ
<laughs> กูบ่น่าถามเลย
อุ้ยได้แล้วพี่น้องนะคะ Google AdSense นะพี่น้องค่ะอันนี้คือว่า พามัน3 อาทิตย์แล้วเด้พี่น้อง กดขอส่งไปแล้ว รอบ2พี่น้องค่ะบัดนี้ได้แล้วบัดนี้สิได้เงินน้ำเพิ่นแล้วนะคะก็ขอบคุณสำหรับแฟนคลับ FC นะคะที่ติดตามช่องสาวนิพลานชัยพี่น้องค่ะตอนนี้คนติดตาม 15,000 คนแล้วป๊าดติโท เฮ็ดมาจากเดือนล่ะประมาณ2 เดือนกว่าพี่น้องค่ะ ก็บ่คิดว่าเจ้าของสิได้มาฮอดซุมื้อนี้ บัดนี้สิได้เงินน้ำเพิ่นแล้วนะคะเห็นช่อง Mungkorn Esarn ก็ต้องขอบคุณสำหรับทางพญาคำผานแล้วก็ ทีมงานช่อง Mungkorn Esarn แล้วก็ขอบคุณโดยเฉพาะครูโลมบุรพาพี่น้องนะคะที่เอิ้นว่า ให้เส้นทางในการทำมาหากินพี่น้อง บัดนี้สิได้เงินแล้วบัดนี้พี่น้องนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตามช่องสาวนิพลานชัยเนาะค่ะ
นี่ละ สิ่งที่รอคอยมาหลายเดือนแล้ว
ค่ะ
สำหรับสาวนิดพลานชัย
รอคอย
นี่ละรออันนี้ละพี่น้อง <laughs> วันข้างจะไปเรียนบ่ได้กลับมาจากเถื่อ วันนี้กลับมาพญาคำผาเลยพาไปไปรษณีย์ไปถามไปรษณีย์เพราะว่าเขาส่งเมลมาโดนแล้วเกิน3 อาทิตย์แล้ว ตั้งแต่ที่เขาส่งมาให้รหัสพินนี่ ก็เลยไปเช็คไปรษณีย์ปรากฏว่าไปรษณีย์เพิ่นว่า มันเป็นภาษาอังกฤษเพิ่นหาบ่พ้อว่าซั่น หาซื้อ <laughs> บ่พ้อ เพิ่นก็เลยบ่ได้มาส่งให้
เพิ่นว่าทุกข์บ่มีเสียผ้าหมุนเจียฝากับพ่ออยู่พี่น้องเอ้ยทุกข์บ่มีข้าวอยู่ท้องจักสิไปหมุนอยู่แจใด ดีใจน้ำลูกน้ำเต้าถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ดีดีเด้ว่าเข้าพรรษาเด้
เป็นยัง
ถามว่าเข้าพรรษากูบ่รับคำขอบคุณเป็นคำเว้ากูบอกเลย ต้อง น่าจะได้กูกับเข้าพรรษาอยู่ซื่อๆ เขาบ่ขาย ไปเส้นกับบ่ให้นั่นล่ะพี่น้องเนาะเอาก็ต้องเพิ่นว่า สิขอบคุณผู้ใดก็ดีเบิด แต่ว่าอย่าลืมขอบคุณ FC แฟนคลับที่มี สาวนิตพลาญชัยได้ในมื้อนี้ ก็มาด้วยน้ำจิตน้ำใจ
ค่ะ
ความหักความแพงของ FC แฟนคลับสู่ผู้สู่คน ส่วนพยาผานเองก็บ่ได้มีหยังพี่น้อง ก็บอกก็สอนไป พ่อได้แบ่งเบาภาระทางครอบครัวก็ถือว่าเฮาก็ได้ซอยอีกหนึ่งคนสำเร็จไปแล้วสำหรับสาวนิตพลาญชัยสำหรับมื้อนี้ก่อนจากลาจากกันไปเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมีเงินหลาย ก็เอามายืมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในข้างต้นที่กล่าวมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ที่สิลืมไปบ่ได้เลยนั่นก็คือ ศิลปิน ผู้สร้างสรรค์ผลงานผู้ที่ว่ากันว่า เฮ็ดให้เฮาได้มีข่าวมาเว้ามาจาสู่พี่น้องฟัง บ่ว่าสิเป็น อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บอสโจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำ ทุกๆคณะพี่น้องบ่ว่าสิเป็น ระเบียบวัฒนศิลป์ปฐมบันเทิงศิลป์รัตนศิลป์อินตาทยราชจังสี่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็หมอลำอีกหลายๆวงที่บ่สามารถที่สิก้าวได้เบิด ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านทุกองค์กรอีหลีแล้วก็ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถ้าบ่มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกะสิบ่มีช่องสาวนิตพลาญชัยพ่อใหญ่คำผานเลยเป็นตัวแทนของสาวนิตพลาญชัย ซึ่งเพิ่นกำลังเดินทางกลับไปเรียนอีกแล้วเนาะพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องไว้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ก้าวมาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ